ดีก็ที่ปากร้ายก็ที่ปากปากเรานี่แหละตัวสร้างเรื่องดีเรื่องร้ายในชีวิต เคยไหม ได้ยินคำพูดแย่ๆ จากคนที่สนิทแล้ว รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างพังไปข้างในตัวเราเองก็เหมือนกัน ทั้งที่เราก็ชอบฟังแต่คำพูดดีๆแต่ทำไมบางที คำพูดจากปากเราก็กลับกลายเป็นประโยคทำลายทุกอย่างในบางครั้งเช่นกัน ยิ่งกับคนใกล้ตัว ที่คิดว่าพูดอะไรไปก็ได้เพราะ คนกันเอง อ่าคนที่ ทนฟัง ไม่ใช่เขาไม่รู้สึกคนที่ยอมให้เราพูดจาไม่ดีใส่ ไม่ใช่เขาไม่เจ็บคนที่คอยรับอารมณ์ต้องทนกับทุกคำพูดไม่ใช่เขาเสียใจไม่เป็นแค่ไม่กี่ประโยคที่ออกจากปากอาจเปลี่ยนความรู้สึกที่เคยมีให้กันจากความรักกลายเป็นความเฉยชา จากความเคารพกลายเป็นความหมดศรัทธา มันเจ็บกว่าที่คิดแค่ความโกรธชั่วคราว กับคำพูดที่ ไม่คิดอาจทำให้ ความสัมพันธ์พังจนกู่ไม่กลับเพราะความรู้สึกคนเรา ไม่ใช่ของเล่นและปากของเรา ก็ไม่ใช่คลังเก็บคำพูดขยะ ก่อนจะพ่นอะไรออกไป ลองถามตัวเองสั้นๆว่า คำพูดนี้ มันจะสร้าง หรือทำลาย